มีคลิปของคุณครูมิ้นบอกว่าเจอชื่อนักเรียน genalpha ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเจอชื่อนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชื่ออ่านยาก ครูภาษาไทยอ่านว่าจังใดพี่น้อง ปีที่แล้วสอนคนพี่ว่าอ่านยากแล้ว ปีนี้เจอคนน้องตาแตกเลย ไหน ไหนมันยากขนาดไหนขอดูหน่อยค่ะ คุณครูภาษาไทยที่โรงเรียนประชานิยมปณิธานพัฒน์อยู่ที่อบจร้อยเอ็ดอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ คุณครูภาษาไทยหัวจะปวด ปีนี้นะคะ ชื่อที่บอกเนี่ยคือชื่อของเด็กชาย เขียนว่า นี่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 ตามนี้ ตอนแรกเป็นหอมอ่านว่า ระ รันชัตตชัต แต่อันนี้ไม่ถูกค่ะ ได้การอ่านออกเสียงที่ถูกต้องมาแล้ว ชื่อนี้อ่านว่าเด็กชายรันรัชตชัตนะแล้วก็มีคนโพสต์ชื่อเล่นน้องด้วยนะคะ ชื่อว่าน้องตื่นเต้น ชื่อตื่นเต้นนี่ไม่ใช่ชื่อเต็มนะคะ มีชื่อเต็มอีก คุณพ่อของน้องก็มาตอบคอมเมนต์นะคุณผู้ชมบอกว่าเป็นคนตั้งชื่อให้ลูกเอง คุณพ่อจบปริญญาตรี วิชาเอกภาษาไทย น้องมีชื่อเล่นแบบเต็มๆว่าตื่นเต้นเร้าใจ พี่สาวมีชื่อเล่นแบบเต็มๆว่าตั้งตารอคอย